เลย
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาลงเพจเกี่ยวกับโครงการพิเศษตัวปั๊มสุญญากาศนะครับ ก็คือ ตัวปั๊มสุญญากาศเนี่ยก็คือทางเราจะมีรายชื่อของกลุ่มลูกค้าที่ว่าต้องเปลี่ยนเป็นอะไรเทคนิคตัวเนี้ยมาที่เราแล้ว ทีเนี้ยทางเราก็คือต้องสต็อกอะไหล่ตัวปั๊มสุญญากาศเอาไว้ แล้วถึงจะโทรนัดลูกค้าก็คือตัวเนี้ยเราก็คือต้องไปเช็คของเช็คอะไหล่ของว่ามีไหมแล้วเราถึงจะทำการ โทรนัดลูกค้าครับ เราก็จะมาเช็คอะไหล่ว่า ที่เราเบิกมาจะอยู่ครบไหม มันยังมีไหม อันนี้ก็คืออะไหล่มีนะครับ เราก็จะทำการโทรนัดลูกค้า เข้ามาใช้บริการ ก็คือจะดูจากรายชื่อที่ว่าเขาให้เรามานะครับ เราก็จะกดหาลูกค้า ฮัลโหลสวัสดีครับ คุณพิเชษฐ์ป่ะครับ ครับผมโทรจากบริษัทประชากิจมอเตอร์เซลนะครับ ก็คือตัวรถ ของพี่อะครับก็คือเขามีโครงการพิเศษเกี่ยวกับตัวปั๊มสุญญากาศตัวนี้มีจดหมายถึงพี่ไหมครับ อ่าใช่ใช่ครับจดหมายตัวนั้นนะครับ ครับพี่สะดวกจะเข้ามาวันไหนนะครับ เป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ครับเอาที่พี่สะดวกครับพรุ่งนี้ครับครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะจัดของมาให้ครับ ครับขอบคุณครับ ก็คือพอเรานัดหมายลูกค้าได้แล้วก็ จะเตรียมอะไรไว้ให้เขาแล้วก็เตรียมเวลานัดผมวันพรุ่งนี้เตรียมช่างไว้ให้สำหรับลูกค้ารายนี้ครับ ครับขอบคุณครับ